เราคงเคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆนะครับว่าคนที่มีพรสวรรค์เนี่ยก็มักจะประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ในงานวิจัยหลายๆงานของคุณแอนเจล่านะครับค้นพบว่าเด็กที่สอบได้เกรดสี่เนี่ยก็มี ไอ คิว ในระดับกลางๆเท่านั้น ในทำนองกลับกันนะครับ เด็กที่มี ไอ คิว สูงที่สุดเนี่ยก็มีผลการเรียนในระดับทั่วๆไปเช่นกัน สำหรับในวงการการศึกษานะครับคำว่าพรสวรรค์เนี่ยก็น่าจะหมายถึง ไอ คิว หรืออัจฉริยภาพ แต่เด็กที่มี ไอ คิว สูงที่สุดกลับไม่ได้มีผลการเรียนที่ดีที่สุด ดังนั้นนะครับ พรสวรรค์ที่มีมาตั้งแต่กำเนิด ก็ไม่ได้เป็นตัวที่จะการันตีว่าจะประสบความสำเร็จเสมอไป นอกจากนี้นะครับยังมีอีกหลากหลายงานวิจัยของคุณแอนเจล่าที่ได้วิจัยคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นนักเขียนระดับโลก นักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิก นักธุรกิจที่ร่ำรวยมหาศาล และคนประสบความสำเร็จอีกมากมาย ซึ่งคุณแอนเจล่าได้ค้นพบนะครับว่ากุญแจสำคัญที่ทำให้เกิดการประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่พรสวรรค์ ไม่ใช่ฐานะ ไม่ใช่การศึกษา แต่สิ่งนั้นเนี่ยเรียกว่ากริด กริด หรือความทรหด ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังว่ากริดคืออะไร และจะสร้างขึ้นมาได้อย่างไร ติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Bookintelligent เล่าเรื่องหนังสือเสียง รายการนี้จะนำเนื้อหาสาระดีๆที่ได้จากการอ่านหนังสือมาเล่าให้พวกเราฟังแบบสบายๆ สไตล์วัยรุ่นนะครับ หนังสือวันนี้ที่ผมจะนำมารีวิวนะครับ ก็คือหนังสือชื่อ Grit นะครับ The Power of Passion and Perseverance หรือโควตประจำหนังสือเนี่ยก็คือสิ่งที่ต้องมีเมื่อคุณไม่มีแต้มต่อในชีวิต ซึ่งเล่มนี้เนี่ยก็แต่งโดยคุณแองเจล่า ดักเวิร์ธนะครับราคาอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ บาท มีจำนวนหน้าอยู่ที่ สามร้อยหกสิบหก หน้า ก็ต้องบอกว่าเป็นหนังสือ The Best อีกเล่มหนึ่งของผมที่ที่ชอบนะครับ ในหนังสือเล่มนี้จะอัดแน่นไปด้วยงานวิจัยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยที่คุณแองเจล่าได้วิจัยมานะครับ แล้วก็จะสรุปออกมาเป็นคอนเซ็ปต์คือ Grit นะครับ ก็เดี๋ยวผมเล่าประวัติคร่าวๆของคุณแองเจล่าให้ฟังนะครับ คุณแองเจล่าเนี่ยได้จบปริญญาตรีจากฮาร์วาร์ด แล้วก็จบปริญญาโทจากออกซ์ฟอร์ดนะครับ ในสาขาประสาทวิทยา หลังจากที่เขาได้จบมาเนี่ยนะครับ เขาก็ได้ไปทำงานในสายงานที่ปรึกษาในบริษัท แมคคินซี่ นะครับ ซึ่งบอกว่าบริษัทนี้เนี่ยเป็นบริษัทชั้นนำของโลกเลยนะครับ แล้วก็เกณฑ์ในการคัดเลือกพนักงานที่จะเข้ามาร่วมงานเนี่ยก็ถือว่าสูงมากๆนะครับ เพราะว่าคนที่เข้ามาตรงนี้เนี่ยอย่างน้อยๆนะครับ ก็คือต้องจบในมหาวิทยาลัยชั้นนำนะครับ เพราะว่าสายงานอาชีพที่ปรึกษาเนี่ยต้องใช้ความน่าเชื่อถือค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ต้องบอกว่าคุณแองเจล่าเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากๆที่เข้ามาทำงานตรงนี้ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาก็ได้ออกไปนะครับสอนในระดับมัธยมที่โรงเรียนต่างๆ แล้วก็เขาก็ ได้สังเกตเห็นในหลายเรื่องที่ได้เกริ่นไปในในช่วงต้นคลิปนะครับว่าเด็กที่สอบได้ผลการเรียนดีนะครับกลับมี ไอ คิว อยู่ในระดับปานกลางเท่านั้น แต่เด็กที่มี ไอ คิว สูงนะครับกลับสอบได้ผลการเรียนในระดับทั่วๆไป ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณแองเจล่าก็ได้กลับเข้ามาศึกษาต่อในปริญญาเอกนะครับในมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย แล้วก็ได้ศึกษาเรื่อง grit นะครับเป็นโดยเฉพาะเลยซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า grit คืออะไร แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาก็เป็นศาสตราจารย์นะครับประจำภาคจิตวิทยา เนื้อหาเล่มนี้นะครับจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสาม part โดย part ที่หนึ่งเนี่ยก็คือจะเล่าว่า grit เนี่ยคืออะไรแล้วก็มีความสำคัญยังไง ใน part ที่สองเนี่ยจะเป็นการสร้าง grit นะครับหรือความทรหดจากภายในสู่ภายนอก ส่วนใน part ที่สามเนี่ยจะเป็นการสร้าง grit หรือความทรหดจากภายนอกสู่ภายใน จริงๆผมก็จะเน้นในสองส่วนแรกนะครับก็คือ part ที่หนึ่งกับ part ที่สองนะครับเพราะว่าผมมองว่าทุกๆคนนะครับสามารถนำไปใช้ได้เลย ส่วน part ที่สามเนี่ยจะเป็น part ที่เกี่ยวข้องกับบุคคลภายนอกก็คือผู้ปกครองครูโค้ชต่างๆนะครับที่จะมา train ความทรหดให้กับเด็กๆนะครับหรือว่าทางทีมนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับพ่อแม่นะครับหรือผู้ปกครองที่มีลูกเล็กๆนะครับว่าเราจะอบรมเลี้ยงลูกยังไงเนี่ยนะครับให้มีความทรหดขึ้นมา ก็เดี๋ยวเริ่มต้นในส่วนแรกก่อนนะครับว่า grit หรือความทรหดเนี่ยคืออะไรแล้วก็มีความสำคัญยังไงบ้างนะครับ ผมบอกก่อนนะครับในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีงานวิจัยหลากหลายมากมายนะครับที่คุณแองเจล่าได้วิจัยมาแต่คงจะไม่ได้เล่าให้ฟังทั้งหมดนะครับแต่ว่า จะนำประเด็นสำคัญหรือ concept ที่สำคัญเนี่ยมาบอกให้ฟังนะครับไม่งั้นเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปเริ่มต้นนะครับคุณแองเจล่าเนี่ยเขาได้ไปทำการวิจัยในโรงเรียนเตรียมทหารของกองทัพสหรัฐเวสต์พอยต์ต้องบอกว่าโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ยนะครับที่นี่มีขบวนการคัดเลือกที่เข้มข้นมากๆทั้งในด้านวิชาการแล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะร่างกายในทุกๆปีเนี่ยนะครับก็จะมีนักเรียนมาสมัครใน West Point เนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน คน นะครับแต่มีนักเรียนที่สอบผ่านจริงๆเนี่ยอยู่แค่ หนึ่งพันสองร้อย คนหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเปิดภาคเรียนที่หนึ่งไปเนี่ยปรากฏว่าก็มีนักเรียนที่ลาออกอีกถึงหนึ่งในห้าของทั้งหมดนะครับสรุปคือเหลือไม่ไม่ถึงพันคน นะครับเนื่องจากว่าตารางการใช้ชีวิตของที่ West Point เนี่ยค่อนข้างเข้มข้นมากๆนะครับต้องตื่นแต่เช้าต้องฝึกนะครับอ่า อ่า เรื่องระเบียบวินัยการเรียนนะครับแล้วก็ต้องเข้านอนตรงเวลาซึ่งเป็นระบบระเบียบมากๆนะครับทำให้เด็กที่อยู่ เนี่ยระดับมัธยมเนาะก็น่าจะอยู่กันไม่ได้นะครับเพราะว่าหนึ่งด้วยคิดถึงบ้านด้วย นะครับด้วยกฎระเบียบที่เยอะมากๆนะครับ ซึ่งคุณแองเจล่าเนี่ยนะครับเขาก็ได้เข้าไปทำการวิจัยนะครับ ตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ คุณแองเจล่าก็สงสัยนะครับว่าเด็กที่เข้ามาเรียนที่ West Point เนี่ยนะครับเขาได้ทำการเตรียมตัวที่ก่อนที่จะมาสอบเนี่ยเป็นปี แล้วก็เด็กนักเรียนส่วนใหญ่นะครับ ก็เป็นนักกีฬาแล้วก็เป็นผู้นำในโรงเรียนนะครับ แต่ว่าเมื่อเข้ามาเรียนที่ West Point ได้ไม่ถึงเทอมนะครับ ก็มีการลาออกไปถึงหนึ่งในห้า นะครับ เขาก็เลยทำการวิจัยว่าแล้วมันมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับ ที่เด็กที่เข้ามาเรียนเนี่ย จะรู้ว่าเด็กคนนั้นเนี่ยนะครับมีแนวโน้มที่จะสามารถ ผ่านค่ายทหารสุดโหดอันนี้ไปได้ นะครับ คุณแองเจล่าเนี่ยเขาก็ได้นำหลายๆปัจจัยนะครับมาในการวิเคราะห์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคะแนน แซท นะครับ ไอ คิว ความฉลาด นะครับ ศักยภาพของเด็กคนคนนั้น นะครับ หรือว่าจะเป็นครอบครัวฐานะ นะครับในของเด็กคนนั้นว่าเป็นยังไง นะครับ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยนะครับมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับความสำเร็จเลย นะครับ และคุณแองเจล่านะครับก็ได้ค้นพบขึ้นมานะครับว่า เขาได้ลองให้เด็กเนี่ยทำแบบทดสอบ Grit นะครับ หรือว่าเป็นแบบทดสอบวัดความทรหด นะครับ ซึ่งต้องบอกแบบทดสอบเนี่ยนะครับก็ได้ประเมิน นักเรียนออกมาแล้วก็มีผลสอดคล้องนะครับ กล่าวคือนะครับ เด็กที่มีคะแนนความทรหดนี้สูงเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะผ่านค่ายทหารนี้ไปได้ นะครับ ในทำนองกลับกันนะครับ เด็กที่ทำแบบทดสอบเนี่ยนะครับ แล้ว ได้คะแนนความทรหดต่ำนะครับ ก็จะมีแนวโน้มที่จะเลิกกลางคัน นะครับ ซึ่งคุณแองเจล่าเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าแบบทดสอบความทรหดเนี่ยนะครับ มันเป็นตัววัดง่ายๆเลยนะครับ ซึ่งเป็นการวัดเรื่องของความหลงใหลหรือ passion นะครับ แล้วก็ความพยายาม นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่า ความทรหดอันนี้หรือ grit นะครับ มันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง หน้านี้นะครับจะเป็นหน้าสรุปว่าความทรหดหรือ grit เนี่ยคืออะไร นะครับ ความทรหดหรือ grit เนี่ยก็คือการมีความหลงใหล passion นะครับ บวกกับความพยายาม perseverance นะครับ เพื่อเป้าหมายอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ในระยะยาว เนาะความทรหดนั้นเนี่ยมันเปรียบเสมือนค่าพลังนะครับ ที่จะทำให้เป้าหมายของเราเป็นจริง แล้วก็ต้องไม่ล้มเลิกต่อเป้าหมายนั้นๆนะครับ ไม่ใช่แค่เพียงหลักอาทิตย์ ไม่ใช่แค่หลักเดือน แต่มันเป็นระดับปีๆขึ้นไป นะครับ มันเหมือนกับเป็นการทำงานอย่างหนักนะครับ อย่างต่อเนื่องเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้นๆนะครับ ถ้าหากเปรียบกริดเนี่ยเหมือนอ่าเป็นกีฬานะครับ มันเปรียบเสมือนการวิ่งมาราธอน คือมันต้องวิ่งต่อเนื่อง แล้วก็ต้องวิ่งในระยะยาว นะครับ ในระยะเวลานานนะครับ ไม่ใช่เป็นแค่การวิ่งเร็วร้อยเมตรแล้วก็จบ นะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ที่เห็นภาพก็คืออ่ะอย่างคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาน่าจะเป็นนักเตะเบอร์หนึ่งของโลกเนาะ นะครับ ต้องบอกว่าเขาเนี่ยตั้งแต่เด็กๆนะครับ ก็ชอบเล่นฟุตบอล นะครับ แต่เขาเนี่ยเล่นฟุตบอลมาอย่างยาวนานใช่ไหมครับ ตั้งแต่เด็ก นะครับ แล้วก็เขาพยายามที่จะ พัฒนา นะครับความสามารถ skill นะครับ การเลี้ยงการยิงไกลนะครับ การ ดูแลตัวเอง นะครับ เพื่อให้เป็นนักบอลอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ให้เก่งที่สุดในโลก นะครับ ก็ อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับคือเขามีความหลงใหลของฟุตบอลนะครับ แล้วก็มีความพยายามที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเก่งเป็นที่หนึ่งของโลกนะครับ นักบอลที่ ยังอยู่ได้ถึงทุกวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้เขาเขาอายุ สามสิบหก ปีแล้วเนาะ ที่เขาอยู่ได้ถึง สามสิบหก ปีแล้วยังสามารถเล่นในระดับลีกสูงๆได้อยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องยากมากๆ และเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากๆนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าโรนัลโดเนี่ยมาทำแบบทดสอบ Grit หรือความทรหดนี้นะครับ ก็น่าจะได้คะแนน สูงมากๆเช่นกัน นะครับ นอกจากนี้นะครับ คุณแองเจล่าเนี่ยเขาก็ได้นำแบบทดสอบ Grit เนี่ยครับหรือความทรหดเนี่ยครับไปให้กับสายอาชีพอื่นๆนะครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาเนาะ นักกีฬาว่ายน้ำ นักกีฬาวิ่งนะครับ หรือนักเปียโน นักดนตรี นะครับ นักเขียนการ์ตูนนะครับ แล้วก็นัก นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ นะครับ ก็พบว่า ได้คะแนนความทรหดเนี่ยสูงมากๆเช่นกันนะครับ คุณแองเจล่านะครับ ให้สมการของความสำเร็จไว้ว่า พรสวรรค์คูณความพยายามนะครับ มันจะได้ทักษะ และทักษะเนี่ยมาคูณความพยายามอีกนะครับ มันจะได้ความสำเร็จ จะเห็นว่าคุณแองเจล่าเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องความพยายามมากๆนะครับ เพราะมันมีอยู่ทั้งสองสมการเลย นะครับ ก็จะเห็นว่าอันนี้มันก็จะเป็นส่วนผสมอย่างหนึ่งที่อยู่ในเรื่องของความทรหดเนาะ ก็คือ ต้องมีความหลงใหลและก็มีความพยายามในสิ่งนั้นๆเพื่อที่เราจะได้บรรลุเป้าหมาย ที่จะประสบความสำเร็จครับ หลังจากที่เราเข้าใจในเรื่องความสำคัญของความทรหดแล้วนะครับ ว่ามันคืออะไรและมีความสำคัญยังไง เราก็จะเข้าสู่ part ที่สองนะครับ โชคดีนะครับที่ความทรหดเนี่ยทุกคนสามารถสร้างขึ้นมาได้ ซึ่งในบทที่สองนะครับ มันจะเป็นการสร้างความทรหดจากภายในสู่ภายนอก หมายความว่าสามารถสร้างขึ้นมาในตัวเราเองได้นะครับ และสามารถไปใช้ได้เลย คุณแอนเจล่านะครับ เขาบอกว่า องค์ประกอบในการสร้างความทรหดขึ้นมาเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ องค์ประกอบนะครับ หนึ่ง คือเรื่องความสนใจ สอง คือเรื่องการฝึกฝน สาม คือเรื่องจุดมุ่งหมาย และ สี่ คือเรื่องความหวัง ก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ว่าในแต่ละองค์ประกอบเนี่ย มันคืออะไร องค์ประกอบที่หนึ่งของความทรหดนะครับ ก็คือหนึ่งนะความสนใจ นะครับ เราต้องหาความหลงไหลหรือความสนใจอย่างแท้จริงนะครับ มีงานวิจัยสองงานของคุณแองเจล่าครับ กล่าวว่าข้อที่หนึ่งนะครับ คนเราเนี่ยจะรู้สึกพอใจกับงานที่ทำมากขึ้น หาก สิ่งที่ทำนั้นเนี่ยนะครับ สอดคล้องกับความต้องการของตัวเอง นะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือ คนเราเนี่ยนะครับจะสร้างผลงาน ในที่ทำงานได้ดีกว่าคนอื่นนะครับ หากพวกเขาเนี่ยได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองสนใจ นะครับ พูดง่ายคือถ้าเราได้ทำในสิ่งที่เรารักนะครับ หรือสิ่งที่เราสนใจ หรือในสิ่งที่เราหลงไหลอย่างแท้จริงเนี่ยนะครับ เราก็ ย่อมที่จะทำงานสิ่งนั้นได้ ใช้เวลาได้นานนะครับ เป็นระดับปีๆได้อยู่แล้ว นะครับ ลองคิดดูง่ายๆนะครับว่า เราเนี่ยนะครับชอบนึกถึงเรื่องอะไร นะครับ ชอบใจลอยไปถึงเรื่องอะไร แล้วก็ชอบใส่ใจในเรื่องอะไร นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเราเนี่ยมันคืออะไร นะครับ แล้วก็เราเนี่ยชอบใช้เวลากับสิ่งไหน นะครับ อันนี้เราพอจะรู้คร่าวๆแล้วว่าสิ่งที่เราสนใจคืออะไร นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเรารู้ว่าเราสนใจในเรื่องอะไรแล้วนะครับ ให้เราลองทำสิ่งนั้นดู นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อทำสิ่งนั้นแล้วนะครับ ก็ให้พยายามพัฒนาความสนใจของของเรา นะครับ มันจำเป็นอาจจะต้องกระตุ้นซ้ำๆนะครับ ต้องใช้เวลา ต้องใช้ความอดทน นะครับ เพื่อพัฒนามันขึ้นเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เรารู้แล้วนะครับ ว่าเรามีความสนใจหรือความหลงใหลในเรื่องอะไรนะครับ ก็มาในส่วนขององค์ประกอบที่สองนะครับ คือเรื่องของการฝึกฝน นะครับ การฝึกฝนเนี่ยนะครับ มันเป็นองค์ประกอบที่สองที่สำคัญมากๆนะครับ ในเรื่องของความทรหด คนที่จะประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลนะครับ ทุกคนเนี่ย ย่อมมีความปรารถนาที่แรงกล้านะครับ ที่จะพัฒนาความเชี่ยวชาญ ที่ตัวเองเนี่ยโดดเด่นอยู่แล้ว นะครับ ให้มันมากกว่านี้ขึ้นไปเรื่อยๆทุกๆวัน นะครับ คุณแองเจล่านะครับ ได้มีงานวิจัยนะครับว่าการฝึกฝนเนี่ย นอกจากเรื่องของปริมาณเวลาแล้ว ยังต้องให้ความสนใจนะครับ ในเรื่องของคุณภาพของเวลาด้วย นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เช่น ถ้าคุณเนี่ยนะครับต้องการเป็นนักวิ่งมาราธอนเนาะ แล้วต้องการเหรียญทองด้วย นะครับ ไม่ใช่แค่คุณวิ่งทุกๆวันเนาะ วิ่งวันละชั่วโมง แล้วก็บอกว่าได้ฝึกแล้วนะครับ แต่แต่การวิ่งเนี่ยนะครับ มันต้องมีเรื่องของคุณภาพด้วยนะครับ คือต้องมีการบันทึกเวลา บันทึกความเร็ว บันทึกระยะทางนะครับ อัตราการเต้นหัวใจ อาหารการกินเข้าไปนะครับ แล้วก็พัฒนาจุดด้อยต่างๆเนี่ย ในแต่ละ การวิ่งนะครับ ให้มันดียิ่งขึ้นทุกๆวัน นะครับ อย่างนี้นะครับ มันถึงจะเรียกว่าการฝึกฝน ซึ่งการฝึกฝนที่มีการจดจ่อเนี่ย เขาเรียกว่า deliberate practice นะครับ หรือว่าการฝึกฝนแบบจดจ่อ นะครับ จะเห็นในกราฟนะครับว่า จะมีทั้งหมดสาม โค้งเนาะ โค้งอันแรกเนี่ยนะครับ มันคือโค้ง ผู้เชี่ยวชาญระดับโลกก็คือเขาเนี่ยได้ฝึกฝนแบบจดจ่อ นะครับ ซึ่งทักษะของเขาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นแบบเร็วมาก นะครับ แล้วก็จะค่อยๆน้อยลงในตอนหลัง นะครับ ส่วนพัฒนาการฝึกอีกสองอันเนี่ยนะครับ จะเป็นการฝึกแบบทั่วๆไปเนาะ ก็คือ แรกๆก็อาจจะโค้งเร็วนะครับ แต่ว่าพอหลังๆเนี่ย ก็อาจจะโค้งแบบง่ายปกตินะครับ แต่อันที่สามนี่ก็คือพัฒนาการลดลงนะครับ คือหมออันนี้เป็นฝึกแบบ เน้นปริมาณ แต่ไม่ได้เน้นคุณภาพ นะครับ ซึ่งคุณแอนเจล่านะครับ เขาบอกว่า กระบวนการฝึกฝนแบบจดจ่อเนี่ย มันจะมีทั้งหมดสี่กระบวนการนะครับ ก็คือ หนึ่ง ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนและต้องท้าทายตลอดเวลา นะครับ สอง นะครับ ต้องมีการพยายามและจดจ่ออย่างเต็มที่ในสิ่งนั้นๆนะครับ สาม นะครับ ก็คือต้องเปิดรับ คำติชมนะครับ หรือ feedback ว่าเราเนี่ย เด่นจุดไหน แล้วก็ยังด้อยจุดไหน แล้วก็นำข้อ feedback เนี่ยมาปรับปรุงตัวเองนะครับ และสี่เนี่ยครับก็คือการทำซ้ำนะครับ แล้วก็ มีการคิด แล้วก็มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะครับ องค์ประกอบของการฝึกแบบจดจ่อเนี่ยนะครับ จะเป็นทั้งหมดสี่อันนี้ แล้วก็วนลูปตลอดเวลานะครับ องค์ประกอบที่สามของเรื่องความทรหดนะครับ คือเรื่องของจุดมุ่งหมายหรือ purpose นอกจากเรื่องความสนใจที่จะทำให้เกิดความทรหดในระยะยาวแล้ว จุดมุ่งหมายนะครับ ก็จะเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่จะทำให้เกิดความทรหดในระยะยาวเช่นกัน ลองคิดดูนะครับว่าสิ่งที่เราสนใจหรือสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับ มันให้ประโยชน์หรือให้ความสุขยังไงกับตัวเอง และมันให้ประโยชน์หรือความสุขกับคนอื่น อย่างไรนะครับ แน่นอนนะครับ สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย เราเราทำเพราะเราชอบ เราสนุก เราได้รายได้เลี้ยงชีพจากตรงนั้นใช่ไหมครับ แต่ คุณอาจารย์นะครับ เขากล่าวว่าถ้าสิ่งนั้นๆที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับ มันให้ประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะครับ จะทำให้ความทรหดตรงนี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้น นะครับ คุณแอนเจล่านะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆครับ ก็คือสมมุติว่าเราเนี่ยนะครับ ไปถามช่างก่ออิฐทั้งหมดสามคน มาดูคำตอบของเขากันนะครับ คนที่หนึ่งเนี่ย เขาบอกว่าฉันกำลังก่ออิฐ นะครับ คำตอบของคนที่หนึ่งเนี่ยนะครับ หมายความว่าเขาเนี่ย ก็ก่ออิฐเพื่อ สร้างรายได้มาเลี้ยงดูตัวเขาถูกไหมครับ ก็คือมันมีประโยชน์แหละ มีประโยชน์กับเขาก็คือให้รายได้เขาไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้ นะครับ มาดูคำตอบคนที่สองครับ คนที่สองเนี่ยเขาบอกว่าฉันกำลังสร้างโบสถ์ นะครับ จะเห็นว่าคำตอบของเขาเป็นไงครับ ดูดีมากกว่าคนที่หนึ่งเนาะ คือนอกจากที่ เป็นอาชีพที่หารายได้กับเขาแล้วเนี่ย มันยังเป็นความก้าวหน้า นะครับ คือเขานอกจากที่เขาจะสร้างโบสถ์แล้วเนี่ย เขายังสามารถสร้างอย่างอื่นได้ ก็คือสร้างบ้าน สร้างวัด สร้างโรงเรียน คือสามารถ ไปทำไปสร้างก่อสร้างอื่นได้อีกนะครับ แต่คนที่สามนะครับ มาดูคำตอบของเขานะครับ เขาบอกว่าฉันกำลังสร้างบ้านให้กับพระเจ้า นะครับ จะเห็นว่า อันเนี้ยจุดมุ่งหมายของเขานะ แรงกล้ามากๆเลยนะครับ ก็คืองานของเขาเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา นะครับ นอกจากเรื่องของรายได้แล้วนะครับ มันยังสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นๆ อีก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คุณแองเจล่านะครับบอกว่า แนะนำว่าให้ลองทบทวนงานที่เราทำอยู่นะครับ ว่านอกจากที่มันเป็นประโยชน์กับตัวเราแล้ว มันยังเป็นประโยชน์กับสังคมได้อย่างไร นะครับ มันจะทำให้เรารู้สึกว่างานที่เราทำอยู่นะครับ หรือสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย มันเป็นประโยชน์แล้วก็มัน ส่งผลให้กับความทรหดของเราเนี่ยมันมีค่าเพิ่มมากขึ้นนะครับ องค์ประกอบที่สี่ในการสร้างความทรหดนะครับ คือความหวัง hope ความหวังในความหมายของหนังสือเล่มนี้นะครับ หมายถึงว่า ฉันมุ่งมั่นที่จะทำวันพรุ่งนี้เนี่ยให้ดีกว่าเดิม มีงานวิจัยหลายๆงานของคุณแองเจล่านะครับ ได้สรุปว่า คนที่มองโลกในแง่ดีจะส่งผลให้สุขภาพจิตดี ไม่เป็นโรคซึมเศร้าและวิตกกังวล อีกข้อหนึ่งนะครับ นักศึกษาปริญญาตรีที่มองโลกในแง่ดีจะทำคะแนนได้ดีกว่า และมีโอกาสลาออกกลางคันน้อยกว่า อีกข้อหนึ่งนะครับ คน ส่วนใหญ่นะครับ ที่มองโลกในแง่ดีจะมีอายุยืนกว่า มีความสุขในชีวิตคู่มากกว่า คนที่มองโลกในแง่ร้าย นอกจากนี้นะครับ คุณแองเจล่ายังเน้นถึงเรื่องกรอบความคิด ว่าเราควรมีความคิดแบบพัฒนาได้ growth mindset นะครับ ซึ่งกรอบความคิดเนี่ยนะครับ คือความคิดที่ว่าเราสามารถทำทุกอย่าง สามารถพัฒนาให้ดีขึ้นทุกๆวันได้ นะครับ ไม่ใช่เป็นความคิดแบบ ยึดติดหรือ fixed mindset นะครับ ที่เราคิดว่าเนี่ย เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น ไม่สามารถพัฒนาอะไรได้แล้วนะครับ คุณแองเจล่าเนี่ยพยายามปลูกฝังเรื่องของความคิดที่พัฒนาได้ให้กับทุกๆคนที่มีความทรหดนะครับ แม้แต่เรื่องความฉลาด ไอ คิว ที่หลายๆคนนะครับ คิดว่าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ หากเรามีการฝึกฝนให้ดีขึ้นนะครับ ก็ยังสามารถทำแบบทดสอบ ไอ คิว ให้มีคะแนน เพิ่มขึ้นได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการของมันนะครับ คือ เราต้องมีกรอบความคิดแบบพัฒนาได้ จากนั้นนะครับให้มองโลกในแง่ดี แล้วก็ใช้ความพยายามเอาชนะความทุกข์ยาก นะครับ เพื่อผ่านมันผ่านวันนั้นไปและเพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีขึ้น นะครับ เมื่อเราเจอสถานการณ์ใดก็ตามนะครับ ที่รุนแรงเนาะที่ทำให้เรารู้สึกว่า feel feel down เนาะหรือว่ามองทำให้เรารู้สึกว่า วันนี้มันแย่จังเลยนะครับ ให้เรามองโลกในแง่ดี แล้วพยายามคิดนะครับ ว่าเราจะพัฒนาตัวเอง ยังไงให้ผ่านวันนี้ไป แล้วก็ไปสู่วันใหม่ที่ดีกว่าเดิม ให้นะครับ อันนี้แหละครับ มันเป็นหลักของความทรหด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ part ที่สองนะครับ การสร้างความทรหดจากภายในสู่ภายนอก ผมสรุปอีกทีนะครับ มีทั้งหมด สี่ องค์ประกอบคือ หนึ่ง การสร้างความสนใจ สอง การฝึกฝน สาม จุดมุ่งหมาย และ สี่ ความหวัง ต่อไปนะครับจะเข้าสู่ part ที่สาม คือการสร้างความทรหดจากภายนอกสู่ภายใน นะครับ ต้องบอกว่าบทนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนการ train คนอื่นนะครับ หรือการ train ลูกๆ หรือลูกศิษย์นะครับ ให้มีความทรหดขึ้นมานะครับ ซึ่ง คุณเอเดล่าเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม ปัจจัยนะครับ ก็คือ หนึ่ง ผู้ปกครอง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ คนที่เลี้ยงดูนะครับ ครูโค้ชต่างๆที่ได้ปลูกฝัง เด็กๆนะครับ ลูกศิษย์นะครับ หรือลูกของเขาเองนะครับ สอง การทำกิจกรรมนะครับ และข้อที่สามคือวัฒนธรรม สำหรับองค์ประกอบที่หนึ่งนะครับ ผู้ปกครองในการสร้าง ความทรหดจากภายนอกสู่ภายในนะครับ ลองสังเกตดูนะครับว่าลูกๆของคุณเนี่ยนะครับ ชอบหรือสนใจในเรื่องอะไร นะครับ แล้วก็พยายาม ส่งเสริมเขาในเรื่องนั้นๆ ให้เคารพการตัดสินใจนะครับ ในสิ่งที่เขารัก นะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยนะครับ หน้าที่ของผู้ปกครองหรือพ่อแม่เนี่ยนะครับ ก็คือให้เวลาเขา ให้ความช่วยเหลือเขานะครับ ในสิ่งที่เขายัง ยังทำไม่ได้นะครับ ให้คำแนะนำเขา นะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือเรื่องของการเคี่ยวเข็น นะครับ พยายามเคี่ยวเข็นเขานะครับ ว่าพยายามโฟกัส ในสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยทำสิ่งนั้นได้ดีขึ้น นะครับ พยายามสร้างกรอบความคิด ที่พัฒนาได้ให้กับเขานะครับ สอนให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยนะครับ มันสามารถทำได้ดีขึ้นไปอีก นะครับ ซึ่งถ้าผู้ปกครองนะครับ ทั้งส่งเสริมแล้วก็เคี่ยวเข็นนะครับ ลูกๆของเขาเนี่ยนะครับ มันคือการเลี้ยงดูที่แบบเป็นเขาเรียกว่าการแบบชาญฉลาด นะครับ ซึ่งมันแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่อย่างนะครับ แต่ด้านขวาบนเนี่ยอันนี้คือดีที่สุดนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าส่งเสริม แต่ไม่ได้เคี่ยวเข็นให้มันดีขึ้น นะครับ เขาเรียกว่าการเลี้ยงดูแบบตามใจ นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าไม่ได้เคี่ยวเข็น แล้วก็ไม่ได้ส่งเสริมอะไรเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าการเลี้ยงดูแบบปล่อยปละละเลยนะครับ ปล่อยตามสบาย ไม่ ไม่ได้สนใจอะไรเลย นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือ การเลี้ยงดูแบบ เคี่ยวเข็น แต่ไม่ได้ส่งเสริมในสิ่งที่เขาชอบนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าการเลี้ยงดูแบบเผด็จการ นะครับ คุณแองเจล่านะครับ บอกว่าการเลี้ยงดูแบบส่งเสริม แล้วก็เคี่ยวเข็นให้เขาได้ดีขึ้นเนี่ยนะครับ มันคือการเพิ่มความทรหดให้กับ ลูกๆ หรือเด็กๆ หรือลูกศิษย์ที่เราได้ดูแลอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้ดีที่สุด การสร้างความทรหดจากภายนอกสู่ภายในข้อที่สองนะครับ ก็คือการทำกิจกรรม มีงานวิจัยออกมาว่าการทำกิจกรรมนอกเหนือจากการเรียนสักอย่างนะครับ สามารถเพิ่มความทรหดได้ และที่สำคัญคือยังทำให้เด็กๆเนี่ยได้ค้นพบในสิ่งที่ตัวเองชอบด้วย และคุณแองเจล่านะครับ ได้แนะนำเพิ่มเติมว่าการจะทำกิจกรรมใดสักกิจกรรมหนึ่งเนี่ยมันต้องทำให้นานพอ นะครับ คือพูดง่ายๆคือถ้าได้ไปโรงเรียนเปียโนนะครับ ก็ต้องเรียนให้จบคลาส ห้ามล้มเลิกกลางคัน แต่ถ้า ผลปรากฏว่าเด็กเกิดชอบขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็คือ ส่งเสริมให้เขาเนี่ยได้เรียนต่อไปนะครับ และพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ การสร้างความทรหดจากภายนอกสู่ภายในข้อที่สามนะครับ ก็คือเรื่องของวัฒนธรรม คุณแองเจล่าได้บอกว่าถ้าคนคนนั้นนะครับ ได้ไปอยู่ในวัฒนธรรมที่คนรอบข้างเนี่ยมีความทรหดเยอะมากๆนะครับ คนคนนั้นเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะมีความทรหดเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ เช่นไปอยู่ในที่ทำงานที่คนมีความทรหดมากๆนะครับ ไปอยู่ในการฝึกซ้อมการกีฬานะครับ สำหรับคนรอบข้างที่ มีความทรหดมากๆนะครับ ก็สามารถแผ่ความทรหดเนี่ยให้กับตัวเราได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ คุณแองเจล่ายังได้ศึกษาเรื่องความทรหดส่งผลอย่างไรกับความพึงพอใจในชีวิต คนที่มีความทรหดมากนะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะมีความพึงพอใจมากตามไปด้วย ในทางกลับกันนะครับ คนที่มีความทรหดน้อย ก็มีแนวโน้มที่จะมีความพึงพอใจน้อย ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับการรีวิวหนังสือเล่มนี้ Grit หรือความทรหด เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมเพื่อทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับหนังสือเล่มนี้ก็ฝากคอมเมนต์มาให้ผมลองอ่านดูหน่อยนะครับ